วันนี้เราจะมาเช็คกำลังอัดนะครับ หากำลังอัดของมีโอร้อยสิบนะครับ มีตัวเก่าครับ เอาสัมภาษณ์นายช่างหน่อยครับว่าเราต้องควรทำยังไงบ้างครับนายช่างอ้าวไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> อ่าสตาร์ทดูอ่าลองดูครับสตาร์ทไปเรื่อยครับเออไปเรื่อยไปเรื่อยขณะสตาร์ทอ่าปล่อยก่อนพอก่อนอ่าแล้วก็สตาร์ทใหม่นายช่างว่ายังไงครับนายช่างครับนายช่างช่วยหน่อยครับนายช่าง BM เอาอีกพอเดี๋ยวเอาอีกโอเคอะไรครับนายช่างว่ายังไงครับอ่ะดูซินี่ตรวจดิมันผ่านไหมเนี่ยอ่าตรวจดูอ่ะโอเคพอพอก่อนตอนนี้เราได้ร้อยสิบร้อยสิบอยู่เมื่อกี้โอเคครับเดี๋ยวมาหาข้อมูลกันว่ามันเป็นยังไง